อันนี้คือ GIGABYTE G5 MF5 ราคา 31,990 สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ผมเปา iHAVECPU ครับสำหรับวันนี้ครับเรามี GIGABYTE โน้ตบุ๊กดีๆจาก GIGABYTE คือไอตัว 31990 เนี่ย รหัสจะเป็น GIGABYTE ตัว G5 MF5 อันนี้คือ GIGABYTE G5 MF5 ราคา 31,990 ตัว 31,000 เนี่ยมันจะมีได้อย่างเสียอย่างคือตัว CPU จะถูกเพิ่มนะ CPU จะได้ i7 12650H ตัวนี้จะ 10 core 16 thread ซึ่ง CPU ตัวนี้แรงเท่ากับหรือว่าพอๆกับ i5 13F เลย อันนี้ CPU แรงจะเป็น i7 12650H ครับ จะเป็น 10 core 16 thread Turbo 4.7 ซึ่ง H ก็คือเป็น CPU รหัสที่แบบเป็น High Performance ละ มันไม่ใช่ U ละนะครับ ไม่ใช่ G ละนะครับ U คือ Ultra Low Voltage แต่ว่าอันนี้คือรหัส H คือ High Performance ครับ การ์ดจอจะถูกลดลงครับ เป็น RTX 4050 ตัวแล็ปท็อปตัว6 GB GDDR6 คิดง่ายๆนะครับ 4050 6 GB เนี่ย ความแรงพอกับ 3060 ในโน้ตบุ๊ก แต่ว่าเปลี่ยนชื่อไง จาก 3060 ตัว6 GB ในโน้ตบุ๊กเนี่ย มันเปลี่ยนรุ่นใหม่ละ กลายเป็น 4050 ซึ่ง 4050 เนี่ย มันก็มีหลาย TDP 75 วัตต์ 65 วัตต์ 60 วัตต์ อะไรเงี้ย แต่ตัวเนี้ยจะอยู่ที่ 75 วัตต์ แต่ไปได้สูงสุดถึง 140 วัตต์ ซึ่งอันเนี้ยผมไม่ได้มีนะครับ ผมจะมีแค่สูงสุดแค่ TDP แค่ 75 วัตต์ตรงนี้นะครับ RAM เนี่ยจะได้เป็น DDR5 ละ 16 GB DDR5 bus 4,800 MHz ครับ 31,000 นะตัวนี้ พอร์ตเชื่อมต่อต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะครบนะ 15.6 นิ้ว Full HD 144 Hz ใช่ปะน้ำหนัก 2.08 กิโลกรัม แล้วก็ให้ Windows 11 Home มาด้วยนะครับ มันให้ Windows 11 Home มาด้วยนะครับ มี Wi-Fi 6E มี Bluetooth 5.2 นะครับ มีแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน 54 วัตต์ตรงนี้นะครับ ก็คือให้มาด้วยนะครับ มีลำโพง 2 ตัวนะครับ 2 วัตต์คูณ 2 ตัวนะครับ แล้วก็จะมีไมโครโฟน มีระบบเสียง DTS:X ที่เป็น Ultra Audio Technology ให้มาด้วยนั่นเองนะครับ ความสว่างสูงสุดเนี่ย 300 nit คือสามารถเล่นแบบ outdoor หรือว่ากลางแจ้งได้นั่นเองนะครับ แล้วก็จอเนี่ยค่อนข้างบาง ด้วยความที่อัตราส่วนจอกับตัวบานพับเนี่ยอยู่ที่ 86% ใช่ไหมครับทำให้โน้ตบุ๊กเนี่ยเล็กลงกว่าเดิมเนี่ยถึง 22% คือมันจะพกพาง่ายมากขึ้น แล้วก็มีเทคโนโลยี WindForce ด้วยนะครับ เป็น Dual Fan นะครับ 59 ใบพัด แล้วก็มี Heat Pipe ถึง 4 เส้น ช่วยในการระบายความร้อนนะครับ มี touchpad ครับที่กว้างนะ และแม่นยำขึ้น ตัวคีย์บอร์ดเนี่ยเป็น Full Zone นะครับ เป็น Full Zone RGB เปลี่ยนสีได้ 15 สี แต่เป็น Full Zone ก็คือเป็นโซนเดียวไม่มีแยกโซนนั่นเองก็คือเป็น Full Zone นะครับ เอาละนะครับ เราพูดกันมาเยอะละ ไปดูผล test ของเครื่องนี้กันครับ นี่คือ GIGABYTE G5 MF5 ครับ 31,990 ครับ i7 12650H ครับ กับการ์ดจอ RTX 4050 ตัว6 กิกไปดูผลกันเลยครับ Forza Horizon 5 ครับ Full HD เป็น Ultra ใช่ป่ะ ถ้า Full HD Ultra 130 เฟรม มันน่าจะชนกับ RX ผมว่าประมาณ 3060 ในเดสก์ท็อปว่ะ พลังดิบ 120 เฟรม เดี๋ยวเราจะไปดูอีก มันคือ Call of Duty Full HD นะ Extreme DLSS Balance เปิด Frame Gen 110 เหมือนเอาจริงนะผมอุ้ย อันเนี้ยประมาณ 135 เฟรมนะ 135 เฟรม ผมไม่รู้สึกว่าผมเล่นโน้ตบุ๊กอยู่เลย ผมรู้สึกว่าผมเล่นเดสก์ท็อปอยู่อ่ะ มันติดมือมากนะ หรือแม่งแรงวะ Forbidden West ครับ Full HD ครับ DLSS Balance เปิด Frame Gen ครับ กราฟิกเป็น High ครับ โอ้ย มาจัดว่ะ 87 เฟรม เล่นได้ อันนี้เล่นได้เลยครับ อุ้ย เล่นได้เลยครับ นี่สำหรับ Forbidden West นะ อันนี้เกมหนักเลยนะ อันนี้เกมระดับแบบ AA แล้วนะ 3A นะ Triple A แล้วนะ 3A แล้วนะ อันนี้นะครับ ถือว่าโอเคเลยล่ะ 80 กว่าเฟรมตรงนี้เนาะ Valorant ก่อนดีกว่า Valorant 1920คูณ1,080 อ่ะเราปรับ low ให้พี่ดูได้ไหม โอเคโอเค อุ๊
โอ้เพิ่มขึ้นมาเยอะเลย
ปรับ low นี่คนละเรื่องเลยครับคุณคิวครับ
ครับ
ปรับโอ้โหปรับ low เหอะ ปรับ low เหอะ
สนุกเลยอ่ะ ได้ปรับโลครับ
ปรับ low เหอะ250 260นี่หวานเจี๊ยบแล้วนะ มาออกเลยคิว อ่ะ ต่อไป FiveM แฟนฮะ Full HD on X2 อันนี้ปรับเป็นเดสก์ท็อปแล้วนะ Very High หมดเลย
ปรับโลที่ทุกวันนะ
เอามา
อ่า
อันนี้คือเท่าไหร่อ่ะ ประมาณอยู่คนเดียว โอ้ยไม่ได้แหละ มันก็ไม่ได้แรงมากมายหรือเปล่าวะ แต่ก็เล่นได้ครับ ไม่ได้น่าเกลียดครับ ผมไม่รู้ว่าลื่นหรือเปล่าครับ แต่ว่ามันก็เล่นได้ครับโอ้ย โอ้ย โทรศัพท์ไม่กระตุกก็จบแล้วครับโอ้คนเยอะพลุกพล่านทีเดียวเชียวฮะ มี story หรือเปล่าครับ ไม่ใช่ไปตีเกี่ยวอะไรกับกูครับเนี่ย อาจจะมีบ้างตามลำดับ เพราะว่าผมมองว่าแรมการ์ดจอมันน้อยไปหน่อย แรมการ์ดจอมีแค่6กิก แต่อย่างเงี้ยแรง อ่ะ นี่คือความจริงนะ คนอย่างแอดหลังหักแน่นอนประมาณนี้ ผมเดินเข้าไป ถามว่าโอเคไหมโอเคในจุดตรงนี้คือมันเป็น Full HD Very High ก็จะประมาณนี้10กว่าเฟรมเห็นป่ะ พูดง่ายๆคือพลัง CPU เนี่ยมันค่อนข้างแรง เพราะว่าราคา 31,990 เนี่ย ถึงแม้การ์ดจอจะเป็น 4050 ตัว6กิก แต่ว่า 4050 ตัว6กิกเนี่ยมันไม่น่าเกลียดนะ เพราะความแรงของมันประมาณ 3060 ในเดสก์ท็อป แต่ว่ามันมี Frame Generation ด้วย แล้ว Frame Gen มันคืออะไรไปดูสิฮะ เห็นป่ะมันก็ยังคงแรงอยู่แต่ว่า CPU เนี่ย i7 12650H เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นตัวแสบนะครับมันเป็น H ก็คือ High Performance ด้วย และมีถึง 10 Core 16 Thread Turbo 4.7 เรียกได้ว่าเป็นฝาแฝดกับ i5 13400F ตัดต่อ render เหลือนะ เหลือไม่ใช่สิ ถ้ามันไม่ใช่ฝาแฝดสิ เพราะถ้าฝาแฝดจริง ๆ มันต้องไม่มีการ์ดจอ on board แต่ตัวนี้มีการ์ดจอ on CPU มันมี Intel UHD Graphics Integrate เข้ามาด้วย ดังนั้นเนี่ยตัวเนี้ย i7 12650H เนี่ยจะได้เปรียบ i5 43400F ซะอีก เพราะว่ามันมีการ์ดจอมาด้วยนะครับ ด้วยตัว RAM ที่เป็น DDR5 ด้วยนะ ได้ RAM 16 GB DDR5 bus 4800 ด้วย Storage 512 GB เพิ่มเติมได้นะครับ ตัวนี้หน้าจอ 15.6 นิ้ว Full HD 144 Hz พอเชื่อมต่อผมบอกไปแล้วนะ น้ำหนัก 2.08 กิโลกรัม แล้วก็มี Windows 11 Home เข้าไปด้วยนั่นเอง ก็เป็นโน้ตบุ๊กที่น่าใช้นั่นเองครับ 31,990 บาทครับ กับ GIGABYTE G5 MF5 ตัวนี้ เอาจริงๆแล้วมันมีให้เลือก 2 รุ่นนะมันมีตัว 29,000 กับ 31,000 ลองเลือกดูถูกใจตัวไหนก็ตัวนั้นแหละ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีจำหน่ายที่ iHAVECPU ครับ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับ วันนี้ลาไปก่อนฮะ อย่าลืมนะครับ ดูผมแล้วซื้อผมด้วยครับ และ iHAVECPU มีโน้ตบุ๊กขายแล้วนะ เจอกันใหม่ครั้งหน้า วันนี้ลาไปก่อนครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ